สวัสดีครับเพื่อนๆก็ของสะสม ของเรื่อง Jujutsu Kaisen มหาเวทผนึกมาร ชิ้นสุดท้ายมาถึงแล้วเนาะก็ เป็นชิ้นที่หนักหนักหน่วงแล้วก็ราคาสูงเอาเรื่องอยู่นะครับ จะยากกว่าทุกครั้งด้วยเที่ยวนี้นะฮะมันคืออะไรมันคือแผ่นอะคริลิก แถม ให้กับผู้โชคดี100คน นะครับที่จับฉลาก ซื้อเล่มผมจำไม่ได้อะเล่มอะไรทุกเหมือนกับทุกอันจะได้ เหมือนกับว่าทุกอันจะได้ ถ้าคุณซื้อออนไลน์ซื้อร้านค้าร้านค้าต้อง register นะแต่ถ้าคุณซื้อออนไลน์อะไรเงี้ยเหมือนกับคุณจะได้ register ฟรีนะครับ จำไม่ได้ว่าซื้อ19หรือซื้อ18หรืออะไรผม จำไม่ได้ละ เนาะก็แต่มันก็คือเป็นของสะสมที่ถ้าสายนักสะสมจริงเนี่ยก็ เป็นชิ้นที่หาต้องการที่สุดอะเพราะอะไรเพราะว่ามันจับฉลากสุ่มแจกแค่100คนเท่านั้นนะ100ชิ้น ส่วนตัวผมว่ามันมีเกินแหละมันคงต้องมีเกินนิดๆหน่อยๆแหละผมว่ามันไม่มีทางที่เขาจะทำแค่100แต่ก็นะจับฉลากก็ผู้ชนะก็ได้ มีแค่ทั้งหมด100ชิ้นเท่านั้นดังนั้นมันคือมันแรมากเหมือนกับ แผ่นอคริลิกของ One Piece อะครับที่มันมี100ชิ้นเล่มฉลองเลยครบเล่ม100ป่ะ จำไม่ได้นะก็ มันแรจริง นะครับราคาก็จะสูงอยู่ผมเนี่ยเป็นผู้ที่นกนะไม่ได้ผมไม่ใช่หนึ่งในผู้ที่ได้รางวัลเรื่องนี้ก็ต้องควักเงินซื้อ เดี๋ยวแกะก่อนดีกว่าไม่พูดห้ามไปเรื่อยแต่ไม่มี ภาพประกอบก็ไม่ดี โอเคจะพยายามปราณีตนิดหนึ่งเพราะมันแพง <laughs> นะราคาตลาดตอนนี้เห็นที่ขายกันอยู่นะครับก็ผมมีตั้งแต่ ราคาเสนอราคาอ่ะราคาประมูลเนี่ยไปอยู่ที่ปิดไปที่ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาท ประมูลนะประมูล 5,000 บาท ราคาขายพ่อค้าทั่วไปขายกัน 4,800 บาท นะ4ก็เขาก็ให้มัน ทำราคาให้มันถูกกว่าประมูลนิดนึงรวมส่งก็มันก็ได้ไม่ ได้ไวแล้วก็ไม่ได้ไม่น่าเกลียดซึ่งก็ดีก็โอเคก็ถูกลงก็ดีแล้วถูกไหมครับ ก็นะก็ ราคาตลาดแหละ สี่ของผมเนี่ยโชคดีมีน้องมาตั้งขายจะว่าโชคดีก็ ไม่รู้โชคดีไหมแต่คือไม่ได้แต่ต้องเสียตังค์ซื้อผมก็ได้มาในที่ราคา 4,200 บาทรวมส่ง นะ ก็ถ้าเกิดคนที่เขาได้คิวแรกๆเลยเนี่ย เขาได้กัน 2,000 นะน้องเก่งบ้านได้มาคนได้มา 2,000 2,500 ก็ ดีใจด้วยโชคน้องโชคดีไปนะครับ ก็ ยังมีร่องรอยนิดหน่อยแต่ว่าออก โอเคก็นี่แหละครับแค่นี้แหละครับอะคริลิกแจกสำหรับ100คนเท่านั้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุดหลุดหลุด โอเคกาวผมว่ากาวมันไม่ค่อยดีมากนะเนี่ย ตึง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  นี่นะครับชิ้นนี้ แกะหลุดกาวมาชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้แกะกาวมาอันนี้คือฉากหลังเสียบตรงนี้ผมคงไม่แกะประกอบให้เพื่อนๆเรานะเพราะผมจะเก็บเป็นอย่างนี้แหละ นี่ชิ้นใหญ่เนี่ยอยู่ข้างหลังเป็นฉากหลังและอันนี้ใส่รูข้างหน้า นะครับเห็นร่องตรงนี้ไหม ใส่ โอเคฉากหลังคือเขียนว่ามหาเวทผนึกมารตั้งอย่างนี้ เนาะตรงนี้แล้วก็ standy acrylic ไอ้ตัวนี้อยู่ข้างหน้านะครับเท่านี้แหละครับ เนี่ย 4,000 กว่าบาทตอนนี้นะถ้าเพื่อนๆใครใจร้อนแต่ผมว่าเดี๋ยว พอของทยอยเริ่ม ถึงมือดีกว่าเริ่มถึงมือผู้ที่รับแล้วก็เริ่มแพร่หลายขึ้นเนี่ยผมว่า เดี๋ยวคงจะ ราคาคงจะลงกว่านี้นิดหน่อย นะครับแต่ก็นี่แหละทั้งหมดทั้งมวลคือมันไฮเพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้ ดังดังแน่นอนอันนี้คือภาค เป็นภาคศูนย์ใช่ไหมใช่ โชตะอะไรป่ะผมยังไม่ได้ไปดูในโลกนะก็คือภาคศูนย์นะเล่ม 0.5 เนี่ยแหละ นะครับแจกมาให้กับผู้โชคดีแค่100คนนะแล้วเที่ยวนี้เนี่ย100คน คือของมันน้อยจริงๆเพราะเขาถึงขั้นขนาดสยามแบบ ลงชื่อบนเพจอะ ลงชื่อบนเพจเลยนะดังนั้นพอ เขาลงทุนเวลาเช็คส่งของอะไรเงี้ย ก็มันคงจะน้อยจริงนะครับก็เป็นการเซิร์ฟ pre-order เซิร์ฟ ดู ว่า ให้เพื่อนๆเห็นไหนนะแล้วกันว่าเดี๋ยว ของรางวัล spy เล่มที่9เนี่ยมันจะนรกขนาดไหน <laughs> กระเป๋าใส่พาสปอร์ตเนี่ยมันจะขนาดไหนกันนะตอนนี้ก็ของสะสมที่ออกมาให้เพื่อนๆเราได้สะสมก็ตอนนี้ก็มีใช่ไหมมีชุดเล่ม18เล่ม19เล่ม19ไอ้กล่องเล่ม19เนี่ยผมไม่รู้ไปวางไว้ไหนกล่องนึงเมื่อกี้นั่งหาบอกเฮ้ย ไว้ไหนวะ <laughs> หาไม่เจอ นี่เหลือแต่อันที่เราแกะอันที่ผมแกะให้เพื่อนๆทำพรีวิวให้เพื่อนๆดูเรื่อง ไอ้ทำนิ้วสุคุนะ อีกอันนึงหาไม่เจอไอ้กล่องมือหนึ่งไม่รู้ไปไหนแล้วอ่ะ เก็บดีเกินหรือไม่เอาขึ้นบ้างไม่รู้ไปไหนเลยเหลืออยู่อันเดียวเนี่ยเมื่อกี้นั่งเกาหัวอยู่เฮ้ยไปไหนวะ โอเคก็มีเล่ม18เล่ม19นะครับของสะสมของเรื่องนี้ ถ้าเราไม่นับพวกโปสการ์ดนะ ใช่ไหมมีโปสการ์ดปะควรจะมี ที่ชุดสุดใช่ใช่มีโปสการ์ดด้วย คงไม่ รื้อเอามาดูแล้วแหละ หรือเพื่อนๆอยากดูคงไม่เนาะไม่ซีเรียสโปสการ์ดทุกอันก็คนคงจะได้แล้วแหละผมว่าไม่ยาก เนาะก็มีเล่ม18เล่ม19เป็นของสะสมที่น่าสนใจตัว เล่ม 0.5 นี้ถ้าหาได้ราคาดีๆผมว่ามันมีราคามันมีตั้งแต่200บาทถึง400บาทถ้าเกิน400บาทผมว่าก็เริ่มแพงแล้วแหละนะเพื่อนๆก็หาอันนี้ น่าสนใจเข้าใจว่ามันจะมีตอนพิเศษแต่งขึ้นมาสำหรับแจก ให้กับ เฉพาะโปรโมทหนังอะหนังตอนศูนย์แหละนะแต่ว่าถ้าหาได้ราคาไม่แพงผมว่าเพื่อนๆก็เก็บไว้ก็ดีมันก็เป็นของเพิ่มความ complete ในการสะสมแล้วกัน นะก็ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งอันนี้สำคัญเลยแหละเพราะว่า คืออะไรอ่ะผมไม่รู้ว่าที่ญี่ปุ่นมีไหมเหมือนจะไม่มีใช่ป่ะ ไม่น่ามีนะแล้วนี่มันเป็นของลิขสิทธิ์ของไทยนะข้างๆนี้เขียนอยู่เลย not for sale นะห้ามขายดังนั้นแปลว่า แรแน่นอน มหาเวทผนึกมารภาษาไทยด้วยนะดังนั้นก็ นี่เลยชุดอคริลิก100คนผู้โชคดีนะครับ ผมว่าก็เท่านี้แหละ ราคาแพงๆทำวิดีโอได้สั้นนิดเดียว <laughs> นะครับหลายๆคนก็ทยอยกันได้กันแล้วเพื่อนลองดูนะครับแผ่นอะคริลิกของผู้โชคดี100คนของเรื่องมหาเวทผนึกมาร Jujutsu Kaisen